คลิปนี้ผมจะบอก สาม เทคนิคหาลูกค้าใหม่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในวงการครับ ถ้าวันนี้คุณเปิดบริษัทใหม่ วันนี้คุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ คุณยังไม่ค่อยมีลูกค้ามากอ่ะ ใช้ สาม เทคนิคนี้ครับ จะสามารถทำให้บริษัทของคุณโตเร็วมากขึ้นครับ เทคนิคที่หนึ่งครับที่ผมใช้เลยนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆเลยคือ พยายามเสาะหาพี่ใหญ่ในวงการครับ ถ้าคุณได้ลูกค้าที่เป็นพี่ใหญ่ลูกค้าที่มีชื่อเสียงในวงการเนี่ย คุณจะสามารถเอามา reference เอามาอ้างอิงกับลูกค้ารายใหม่ๆได้ ดูสิครับ เจ้านี้ยังใช้เลยครับ การที่คุณจะปิดการขายเนี่ยบางครั้งเนี่ยในการปิดการขายพี่ใหญ่ในวงการเนี่ยอาจจะต้องยอมขาดทุนบ้างนะครับ แต่มันมีผลประโยชน์มันประหยัดค่าการตลาดได้ในช่วงหลัง ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยอยู่ในวงการเครื่องปรับอากาศครับ ถ้าเกิดมีอาคารเกิดใหม่ออฟฟิศใหม่ดังๆ ที่ชื่อเสียงดังระดับประเทศเนี่ยพวกบริษัทเครื่องปรับอากาศหลายๆบริษัทจะเข้าไปเพื่อที่จะไปประมูลครับ บางครั้งราคาขายเนี่ยยอมขาดทุนนิดหน่อยก็ยอมนะครับ อ้าวทำไมเขายอมขายขาดทุนล่ะครับ เพราะเขาต้องการชื่อเสียงของลูกค้ารายนี้ครับ เฮ้ย ขนาดบริษัทเนี้ยยังใช้ของฉันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นลูกค้าที่อาจจะสเกลเล็กกว่าเจ้านี้ คุณมั่นใจได้เลยว่า เอาไปใช้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาครับ คุณสามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ คุณหาพี่ใหญ่ในวงการที่เป็นลูกค้าคุณ คุณลองเข้าไปขายเขาดูครับ และข้อที่สองครับคือการทดลองฟรีครับ คุณเป็นเจ้าของสินค้านี่ คุณเป็นคนเดียวที่มั่นใจในตัวสินค้า คุณเป็นคนเดียวที่คุณมั่นใจในผลลัพธ์ของสินค้าในวัตถุดิบในการผลิตใน service ในบริการ คุณมั่นใจดังนั้น คุณจะไปโยนความเสี่ยงนี้ให้ลูกค้าได้ยังไง ในซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยทดลองฟรี สามสิบ วัน คุณเอาไปทดลองเลยครับ คุณไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ผมพูดก็ได้ครับ คุณเอาไปทดลองฟรีแบบ full version เลย สามสิบ วัน ถ้า สามสิบ วันแล้ว คุณพอใจมัน work มันตอบโจทย์ มันช่วยคุณประหยัดได้ แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องการซื้อครับ เหมือนกับในเพจเนี่ยครับ มีคอร์สชื่อ Master Sales Closer ครับ คุณไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ผมพูดว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ครับ คุณแค่เอาคลิปวิดีโอฟรีหน้าเพจ หกร้อยเจ็ดร้อย คลิปเนี่ยครับ ลองไปฟังก่อน ลองไปดู ลองเอาไปปฏิบัติตามก่อนครับ ว่ามันสามารถทำให้คุณมียอดขายเพิ่มขึ้นได้ไหม ถ้ามันสามารถทำให้คุณมียอดขายเพิ่มขึ้นได้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ ว่าอยากจะลงเรียนคอร์สต่อไปหรือเปล่าครับ แต่คุณเอาของฟรีทดลองฟรีเอาไปใช้เลยฟรีๆครับ และวิธีการที่สามครับ คือการคิดค่าใช้จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าสมมุติว่าสินค้าของคุณเนี่ยทำให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่าย สินค้าของคุณทำให้ลูกค้าเพิ่มกำไรหรือว่าเพิ่มยอดขายครับ บางครั้งเนี่ยในธุรกิจ consult ใช้เยอะ ก็คือไม่คิดค่า consult นะ ไม่คิดค่าที่ปรึกษาแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่เพิ่มขึ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายที่คุณสามารถประหยัดได้ครับ แบบเนี้ยคุณก็สามารถเอาไปคิดให้กับลูกค้า ลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้มีความเสี่ยงนะ ถ้าเอามาใช้แล้วมันไม่ work เอามาใช้แล้วมันไม่สามารถเพิ่มยอดขายได้ ฉันก็ไม่ต้องเสียตังค์แบบเนี้ย win-win ทั้งคู่ครับ ถ้าคุณมีความมั่นใจตัวสินค้าและบริการของคุณอยู่แล้ว การทำแบบเนี้ย ไม่เสียหายครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ เรามีบทเรียนการขายกว่า หกร้อยเจ็ดร้อย บทเรียนอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่ง จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน และถ้าคุณไม่อยากพลาดเลย อยากให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยส่ง Line ไปเตือนคุณทุกเช้าที่มีคลิปวิดีโอใหม่ คุณสามารถแอดไลน์ที่ แอส ไอ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่แล้วส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ